สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้ครับก็คลิปนี้ ผมมาที่เดิมนะครับ <coughs> ก็ อันนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับผมตื่นมา 7 โมงเช้าเมื่อวานเนี่ยผมติดงานนะครับก็ไม่ได้ต่อเนื่องก็เว้นไว้1วัน นะครับก็วันนี้เพิ่งเดินขึ้นมาถึงนะครับวันนี้ผมพานกมา2ตัว นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นนกใหม่นะครับ <coughs> ก็เป็นนกในดงเหยี่ยวนะครับตรงนี้ที่ผมต่อได้นะครับ ด้านบนนั้นแหละนะครับ <coughs> แต่มันมีเหยี่ยวเยอะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คลิปที่ผมบอกว่าต่อนกในดงเหยี่ยวที่ผมพาเจ้าเยลโล่มาแล้วมัน คลิปมันมองไม่ชัดนะครับมันตั้งกล้องแล้วมันมองไม่ชัดก็ตัวนี้มันบินลงมาตีอันนี้ผมพามันมาที่เดิม นะครับพามันมาที่ถิ่นประจำของมัน ก็อยู่บ้านมันก็ร้องนะครับเสียงมันดีมากนะผม คือเสียงมันไม่เหมือนเสียงถิ่นนี้นะครับเสียงถิ่นนี้เนี่ย คือผมรู้ว่ามันร้องยังไงแต่ตัวนี้มันร้องแปลกไปนะครับก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้มันจะร้องไหม นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองตั้งกล้อง กับนกใหม่ตัวนี้นะครับ นี่ครับก็วันนี้นะครับ ก็มีนกมาบินมาถึงบ้านเลยนะครับ ก็ตอนแรกมันมีตัวเมียนะครับ ตัวเมียมันบินมาแล้ว ไอ้เจ้าเยลโล่ของผมมันคึกนะครับ มันคึกแล้วผมก็เลยเดินออกมาดูนะครับ ก็มีนกตัวเมียบินมานะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ย มันมีนกคู่หนึ่ง บินตามหลังมานะครับ ก็ได้ยินเสียงนกที่บ้านผมนะครับ ก็เลยบินตามหลังมา แล้วก็เลยมาไล่ตัวเมียไปนะครับ เดี๋ยวขอจับก่อน เราใส่กรงแล้วนะครับ ก็กินกล้วยเลยนะ ตัวนี้ ดู จิกกล้วยเลยสงสัยจะหิวนะครับ ก็เมื่อตอนเช้านะครับ เมื่อตอนเช้าเนี่ยผมได้กลับไปที่ ที่ต่อนกด้านหลังบ้านนะครับหลังบ้าน ตรงที่บอกว่ามันมาแต่มันไม่ลงนะครับก็วันนี้ไปแก้มือแล้วสรุปก็คือ มันมาจริงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ลงนะครับมันบินวนไปวนมาแล้วก็ร้องเพลงโต้ กับนกใหม่ของผมนะครับผมพาไป2ตัวนะวันนี้ผมพาเจ้าเยลโล่กับนกใหม่ที่ได้ตรงนั้นแหละนะครับ เอากลับไปต่อนะครับก็นกใหม่ก็เปิดดอกนะครับ ก็เปิดดอกก็เดี๋ยวค่อยปั้นเป็นนกต่อนะครับแล้วก็ไปประมาณ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ7 โมงจน 11 โมงนะครับโทรศัพท์มันแบตหมดผมก็เลยกลับบ้านนะครับ กลับบ้านมาปุ๊บก็มาแขวนนกนะครับเอา นกต่อเนี่ยเจ้าเยลโล่มาพักในกรงนะครับ ก็อาบน้ำทำอะไรได้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็ได้ยินเสียงเจ้าเยลโล่มันคึกนะครับปกติมันไม่ค่อยคึกนะ นกตัวนี้ของผมมันคึกยากมากนะครับ ได้ยินเสียงมันคึก แล้ว พอผมออกมาดูมันก็มีตัวเมียนะครับมีตัวเมียบินมา ครับผมก็เลยเอากรงออกมาแขวนแล้วก็ แขวนกรงต่อทิ้งไว้นะครับ มันร้องคึก ได้สักพักหนึ่งนะครับตัวเมียมันก็บินไปบินมาบินไปด้านหลังแล้วบินมาด้านหน้านะครับนกใหม่ผมนกใหม่เนี่ยผมอยู่ด้านหลังนะครับตัวหนึ่ง ก็มันคึกทั้งสองตัวนะผมก็เลยเอากรงมาแขวนนะครับกะว่าจะต่อตัวเมียให้ดูหน่อย สรุปตัวเมียมันไม่ลงนะครับแล้ว จู่ๆเนี่ย มีนกป่านะครับได้ยินบินมาจากหน้าบ้านนะครับ บินมาจากทางหน้าบ้านเนี่ยแล้วมันบินมาสองตัวนะครับตัวเมีย ที่มันอยู่ที่มันบินมาก่อนเนี่ยมันบินไปหานะครับแล้วก็โดนสองตัวนี้มันไล่นะครับ แล้วก็ไม่รู้หายไปไหนแล้ว นะครับ ผมก็เลยเอานกเนี่ยนกที่บ้านนะครับแขวนกรงต่อนะครับก็ไปแขวนไว้ตรงนู้น ก่อนหน้านี้มันบินมาเกาะนะครับบินมาเกาะตรงนู้นนะบินมาจากหน้าบ้านนะครับ แล้วผมก็เลยเอามาแขวนเนี่ย ก็มีมาถึงบ้านเลยนะครับ ก็กินกล้วยเลยนะไม่ต้องป้อนอะไรเลยนะครับ แต่ว่า ดูหน้าดูทรงแล้ว ไม่ค่อยเข้าตานะครับหางมันออกยาวๆสักนิดนึงนะครับก็ดูสมส่วนนะไม่ถึงกับยาวมาก นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดดอกไหมแต่ก็มาถึงก็ใส่ในกรงก็กินเลย สรุปก็คือ ไปแก้มือแล้วนะครับตัวนั้นไม่ลงนะ ก็พอกลับมาถึงบ้านก็มีนกมาที่บ้านเลยก็เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าถ้าบ้านใครอยู่แถวแถว ติดภูเขาติดป่าที่มันยังมีนกอยู่นะครับ แล้วนกเราร้องเนี่ยช่วงนี้มันก็คึกนะครับนกเลี้ยงที่บ้านเนี่ยมันก็เริ่มจะร้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ มันก็อาจจะมีนกป่าได้ยินเสียงนะครับแล้วก็บินมานะครับ ตัวที่มันยังไม่ จับคู่ กำลังจีบกันแล้วก็ทำรังแล้วเนี่ยมันจะไม่สนใจแบบนี้นะครับมันจะไม่บินมานะครับ แต่ไอตัวเนี้ยเนี่ยมันบินมาเป็นคู่นะครับ น่าจะติดคู่นานแล้วนะครับหรือไม่ก็ ยังไม่ทำรังนะครับมันก็เลยบินมา ปกติมันจะไม่มานะครับ แต่ถ้าช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ย เกือบทุกปีนะครับนกป่าเนี่ยพอเวลามันได้ยินเสียงนกที่บ้านผมมันก็จะมานะครับ แล้วพอมามันก็เนี่ยจะโดนแบบนี้แหละนะครับ แต่ผมก็ต่อปล่อยตลอดนะครับก็เวลาปล่อยผมก็ปล่อยที่บ้านนะครับก็ไม่แน่ใจว่าผมเคยเลี้ยงมันหรือเปล่า นะครับ หรืออาจจะเป็นนกป่าที่อื่นก็ได้นะครับก็ ช่วงนี้แหละนะครับที่ มันจะมีนกมาที่บ้านนะครับ พอหลังจากนี้มันก็จะเป็น พอไปปลายเดือนนะครับมันจะมีลูกเสือ นะครับมีนกไอ้ลูกเสือมีนกลูกใบมันก็จะบินมาที่บ้านอีกนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับแต่ช่วงนี้มันก็จะมีนกตัวเมียนะครับตัวเมียที่ไม่มีคู่หรืออาจจะมีนกที่เป็นคู่นะครับบินมา หาแหล่งอาหารบินมาลบนะครับบินมาตีอะไรประมาณนั้นเราก็จะ ได้นะครับต่อได้ไม่ต้องไปไหนเลยวันนี้ ครับนี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวก็ ลองดูก่อนเผื่อมันจะเปิดดอกนะครับแต่ว่ามันยังมีตัวเมียอยู่บินอยู่2ตัวนะครับ ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ครับโอเคครับ เดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ดูนะครับเผื่อว่ามันจะร้องนะ สรุปคือมันก็ไม่ร้องนะครับ ยังไม่เปิดดอกนะก็ เดี๋ยวลองชำไว้สักประมาณ 2-3 วันนะครับ 2-3 วันถ้ามันไม่ร้องผมก็ปล่อยมันไปดีกว่านะครับ ก็ เอามาก็กินเลยดู เดี๋ยวแขวนมันไว้ตัวเดียวนะครับนกใหม่เนี่ยเราพยายาม หาที่แขวนไว้ตัวเดียวนะครับให้มันได้ยินเสียงนกที่บ้านของเรานะครับ ก็ชำไว้สัก 2-3 วันดูนะครับตัวที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยเผื่อบางทีมันอาจจะร้องนะครับ แต่ดูทรงแล้วก็น่าจะ ไม่น่าร้องนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับก็ ถ้าเกิดว่ามันเปิดดอกตอนไหนผมค่อยแอบถ่ายให้ฟังนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงผมก็ไม่ได้ยินนะ ว่ามันจะร้องแบบไหนนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ